อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อืม <laughs> ตอนนี้ที่ตุรกีเวลาห้าโมง
เวลา ห้าโมงเย็น
สี่โมงห้าสิบห้า
ห้าโมงเย็นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
โอเค อ่าวันนี้เรามาปิกนิกกันที่อ่า What Park Hangi Park
Birlik
Duruk Baba <laughs> Duruk Baba Park geldik.
Birlik baba.
Bak şimdi biz bu เอ่อเดี๋ยวจะมาย่าง
อืม
โอเค นี่เป็นที่ย่างสำหรับปิกนิก วันนี้เราจะทำ hangi yemek
Kebap. Mangal.
อ่า
Mangal.
Et mi tavuk mu?
Et.
İkisi mi? Et.
Kıyma. Sadece kıyma. Kebap. Adana kebap.
อ่า เราจะทำเนื้อบดย่างเป็นอาดาน่าซึ่งมันเป็นชื่อของตุรกี
อืม
อือฮึ แถวนี้เลย ยาวทั้งแถว โอเค และนั่นคือที่นั่งของเราที่อยู่ข้างหลัง
อืม
อันส่วนคนนี้คือเป็นอ่าแม่ของทูบา
เรฮัน
หรือ ซึ่ง เวเองก็เรียกอันแน่เหมือนกัน เรียกแม่เหมือนกัน โอเค ซึ่งไปเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรมั่ง
อืม
โอเค
อืม
อันนี้เป็นเตาสำหรับต้มชา มันจะเป็นลึกแบบนี้ลงไป
ทำใช่
ใส่ถ่านแล้วก็ แบบนี้
มีสองอัน
โอเค ข้างล่างต้มน้ำข้างบนเป็นน้ำชา ซึ่งถ้าคนอยู่ตุรกีน่าจะรู้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นคำ
เวลาก่อนหน้านี้เราก็ต้มวันนี้ เราต้มน้ำเราต้มน้ำร้อน เราต้มน้ำร้อนก่อน พอต้มน้ำร้อนเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ชาข้างบน แล้วก็น้ำร้อนจากข้างล่างใส่ข้างบน แล้วข้างล่างก็เติมน้ำเติมน้ำแล้วก็ต้มให้ร้อน ส่วนอันนี้เป็นแท่ง เหล็กสำหรับ ย่าง นี่ไง แบบนี้เลยยาวๆ ซึ่งเขาจะเอาเนื้อบดมาใส่ที่กำมือเป็นมือแล้วก็จับแบบนี้ แบบนี้ นี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
และครับ
อ่าฮะ ส่วนที่เหลือก็เป็นอุปก
จาน กอง
รณ์ มีผักดอง มีพริกหยวก
ไม่ผิดเยอะ
มี น้ำเปล่า อันนี้น้ำโค้ก
อันนี้ฉัลกัม
อ่าฮะ อันนี้เป็นชาลกัม
อันนี้ฉัลกัม
ซึ่งเป็นน้ำดองผัก
อันนี้เนื้อเนื้อหมู
อ่าฮะ เนื้อวัว เนื้อบดที่เมื่อกี้บอก ส่วนนี้ก็คือเลฮาน คือเสีย
อา
โอเค ส่วนถ้าเดินไปอีกนิดนึงข้างหน้าจะเป็นที่ล้างจาน นี่เป็นที่ล้างจานสามารถมา เติมน้ำได้ขอน้ำได้อะไรได้ที่นี่ได้หมดเลยนี่ ได้หมด ซึ่งของเราจะปิกนิกกันย่างกันอยู่ ตรงโน้นที่วิ่งมาเมื่อกี้อยู่ตรงโน้น ที่ย่างก็อยู่ใกล้ๆแล้วเวลาเราจะล้างจานเราก็วิ่งมาที่นี่ ซึ่งมันจะมีสองฝั่ง ฝั่งละสองก๊อก ระบบการจัดสวนสาธารณะของประเทศตุรกีค่อนข้างคำนึงถึง อันนี้อันนี้เฉพาะในกาเซนเทปนะ เฉพาะในกาเซนเทปเขาคำนึงถึงว่า คนกาเซนเทปเป็นคนที่ชอบทำปิกนิกนั่นหมายความว่าที่ สวนสาธารณะที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีที่สำหรับปิ้งย่างเลย แล้วก็ที่ล้างจาน แล้วก็มีที่นั่ง ซึ่งเขาจะบอกว่าถ้าเรามากาเซียนเทปแล้วก่อนตกเย็น มากาเซียนเทปแล้วตกเย็นทำไมกาเซียนเทปตอนเย็นๆแล้วชอบมีควันอยู่บนฟ้า มันเป็นเพราะอากาศเสียหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นเพราะคนส่วนใหญ่ในกาเซียนเทปเขาทำอาหารกันเขาปิกนิกกัน เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่แล้วแทบจะมาปิกนิกกันทุกอาทิตย์โอเค
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hmm, Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bugün Türkiye'de üçüncü günümüz. Bugün akşamüstü Dülük Baba kent ormanına geldik piknik için. Biliyorsunuz Antepliler mangalı çok sever. O yüzden <laughs> eskiden biz her hafta sonu gelirdik. Şimdi Tayland'da öyle yok. O yüzden çok özledik mangalı. Bugün Dülük Baba kent ormanındayız. Böyle yemyeşil. Çok güzel. Bu video böyle biraz Taylandlılar için tanıtım olacak.
Hı hı. Bize söyle Antep'te üç tane en büyük,
Arkadan bizi çekiyorlar.
üç tane en büyük park var.
Hı.
Sancalar bu, bu
Bu kaçıncı?
onlardan biri.
Hı.
Yok sen söyle de.
Enişte de bizi çekiyor.
Aynen Dülük Baba.
Hmm. Enişte ve Esma. Çok böyle sakin ya. Tayland'da da böyle parklar var da ama böyle güzel değil yani. İçinde hiçbir şey yok. Sadece bir
Lumpini Lumpini Park var ama piknik yok.
jogging var. Aa, Lumpini Park'ta böyle mangal yapamazsın. Yasak yani. Ondan sonra şey e, yemek yaptıktan sonra mesela bulaşık yıkayacağın alanlar var. Ondan sonra mangal yapacağın yer var. Ama Tayland'da mesela sadece bir oyun parkı bile çok yok yani. Sadece bir yürüyüş alanı falan var oradaki parkta.
นู่นนู่นตรงนู้นจะเป็นน้ำตก ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ขึ้นไปยันข้างบน ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะไปสุดทั้งหมดกี่ชั้น เดี๋ยวต้องลองเดินขึ้นไปดู
Fotoğraf çekmeyi çok seven bir kız Allah'ım.
Signature ของที่นี่ signature ของที่นี่เราเห็นน้ำตก อือฮึ
Hı.
ตามที่เห็นเลย ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดห้าขั้นอีกห้าขั้นย่อย ซึ่งน้ำใสมากปลา Balık da var. Balık. Bizim gibi büyük balık koymuyor. Büyük ba- balık koysa var ya çok iyi ya. โอเค ตอนนี้กำลังทำ adana kebab อยู่เป็นการปิ้งย่างที่มีชื่อเป็นที่นิยมในจังหวัดกาซีอันเทป มีเนื้อบดผสมเกลือโดยที่ไม่ไม่ผสมอย่างอื่น เพื่อที่เอ่อจะยังรักษาความเป็นเนื้อของของรสชาติตัวเนื้อมัน
Welcome to Turkey.
เออ Welcome to Turkey. <laughs> Ali da vardı. Ali da vardı.
Özledin.
Böyle.
Gerçekten Antep belediye gibi var ya. Park yapan bir belediye yok. Tayland'da. Böyle park bulsalar var ya o. O ağaç ne kadar güzel.
สลัดเสร็จแล้ว Soframız hazır. Tek bir kebap kaldı. Güzel bir salat. Acı biber turşusu. Video çek. Sen haberin var.